โหน่ง ชะชะช่าระหว่างถ่ายรายการรีบขอโทษทำพระเอกชื่อดังบาดเจ็บที่ดวงตาระหว่างถ่ายรายการค่ะทางด้านของโหน่งเองออกมาโพสต์คลิปขอโทษพระเอกดังหลังจากร่วมถ่ายรายการแล้วเกิดประสบอุบัติเหตุจนบาดเจ็บที่ดวงตาแสดงความเป็นห่วงว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆเรื่องการผิดคิวระหว่างถ่ายรายการมักเกิดขึ้นได้เหมือนกับทางด้านของโหน่งนะคะที่ออกมาโพสต์ขอโทษค่ะพระเอกอย่างหนุ่มซีศิวัฒน์หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุระหว่างถ่ายทำรายการจนดวงตาของซีเกิดอาการตาแดงขึ้นมาโดยในโพสต์นั้นโหน่งเองก็ออกมาขอโทษและแสดงถึงความเป็นห่วงถึงด้านของซีได้บอกว่าเกิดจากความผิดพลาดไม่ได้ตั้งใจมือหนักไปหน่อยเป็นยังไงบ้างหายดีหรือยังและก็ขอให้หายเร็วๆทางด้านซีก็มีการเข้ามาตอบคอมเมนต์ว่า ไม่เป็นไรครับพี่แต่ผมเอาคืนแน่แม่งานนี้เรียกได้ว่ามีโดนเอาคืนกันอย่างแน่นอนละค่ะยังไงก็ขอให้หนุ่มซีนั้นหายเร็วๆค่ะ